เป็นผู้ดำเนินรายการหน่อยดิ
เดี๋ยวจะอ้วกเวียนหัวปวดฉี่
ไม่เคยให้ความร่วมมือกูสักอย่าง ชิ อะไรนะ
อยากกินไก่
โอเค น้องเขารีบโซยอยู่ค่ะ รีบกิน เขาเรียกแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ภูเก็ตเลยเนาะ ตามนี้นะ
อืม
โอเค <laughs> รีบรีบ โอ้ยโทษโทษโทษนะคะ มาดูข้างในกันค่ะ อยู่ตัวเอา น้ำมันเต็มถังนะคะผม รถสะอาดดีค่ะ โอ้ดีค่ะ ไปค่ะ ดีไหมคะ รถที่เราเช่ามา
ก็ดี
ก็ดี <laughs> เดี๋ยวขอขับไปสักพักก่อน นั่งไหนอ่ะ นั่งนี่ไหมเนี่ย อันนี้ปลากระพง ทอดเครื่องใช่ไหม
ใช่
นี่น่ากินมากเลย
ก็หิวอ่ะรอไหมอ่ะ
ยังไม่เจอกุ้ง ว้าว อร่อยทุกอย่างอะเนาะ ยอด เลยเดินไปรอเลยว่ะ น่ากินหมดเลย จีนเริ่มเยอะแล้วนะคะ ไปหานักท่องเที่ยวจีนท่านหนึ่ง สีฟ้า จริงๆกูก็เต็มกระเป๋าแล้วเนาะ อันนี้แบบ
พอยัง
แนวสปอร์ต อันนี้ก็สวยเนาะ
ประมาณนั้นใช่ไหม
ผัดกันอยู่ในภวังค์บ้างนะคะ
ชอบทำงานบริษัท
อันนี้ก็สไตล์นะ
มีโซนห้าง
เอาจริงนะโอ้ราคาไม่แพง
บัญชีอะไรอย่างเงี้ยลองไปได้นะคะ
อะไรวะ ฮะ ถึงแล้วค่ะ ที่เก่าเจ้าประจำนะคะ เรื่องที่นี่เพราะว่ามันใกล้ท่าเรือแล้วก็ใกล้กับทัวร์นะคะ ห้องพักเขาสะอาดถึงแม้ว่าแบบสีมันจะจัดจ้านไปหน่อยแต่ว่า ถ้าสะอาดแล้วก็สะดวกก็คือโอเค โอ้โหใหญ่มาก ก็ซื้อของที่แบบหนักๆอ่ะเราก็ส่งมาก่อน มาแล้วก็มาจอดรถที่อุทยานจอดฟรีค่ะ นี่จอดตรงนี้ก็ได้นะขวามือ ริมแรกเลยไม่แฟน สัมภาระของเราวันนี้ แล้วตรงนู้นอีกหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวไปซื้อของกินเพิ่มอีกใช่ปะ
ใช่
เดี๋ยวไปซื้อน้ำกับ ของกินเพิ่มอีกนิดนึง ได้ประหยัด งบบนเกาะ
ปิดให้ด้วยครับ
ทริปดำน้ำเท่าไหร่คะตอนนี้
รอบละ200เท่ากับที่เกาะเลย ถ้าเกิดไม่ซื้อตรงนี้น้องสามารถติดต่อที่
อ๋อ
สตาฟซาบีน่าที่อุทยานได้เลย
ตอนนี้ราคาเท่ากันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาก็หาโทรศัพท์
นี่นี่
มา
พอยังอ่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่า แต่เงื่อนไขเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ก็เอากลับมาแลกใหม่ได้
ใช่ค่ะ
บิวกี่รอบดี
อยู่ที่มึง
เอา คนละ5 รอบอะค่ะ
ห้ารอบ
ไม่กินก่อนเหรอ
ซื้อของก่อนเขาจะได้เอาขึ้นรถนี่เห็นไหม
ทำหน้าดีแต่ปดบักค่ะ
ฝั่งนู้น
อืม โอนติน
นี่ไง
มีขอช่องป่ะ
เอ้ยไม่ใช่
เอาเลยหนึ่งตัวข้าวนี้ป่ะเนี่ย
มันต้องไป
หรือว่าจะเอาไมโล
เออมีนมนี่หว่าเอาไมโล
จบ
โอ้ยต้องตกแล้วก็
ใส่ห่อใส่จานนะ
ใส่จาน
ต้องทานนี่นะคะ
อืม
ข้าวมันไก่ก็มีนะคะ
สิ่งที่คุ้นเคยไหมมาถึงอีก
เอา เอออาจจะสองจาน
หวานใส่ด้วย ข้าวมันก็มี
ออมเอาอะไร
บางข้าวมันเนอะ
เขาเอา ข้าวหมกเหมือนกัน
ใส่นี่ไหมคะ
อีก ใช่ค่ะอีกจานนึงก็ข้าวหมกเหมือนกันค่ะ
กาแฟร้อนเย็นก็มีนะคะ
ค่ะ
อีกจานหนึ่งข้าวไม่ต้องเยอะนะคะ
นั่งทานด้านหลังได้เลยค่ะ
ขอทานหน่อย
ไป เอาอะไรชาเย็นนมเย็น
ชาเย็นชาเย็นค่ะ
เอานมเย็นแก้วหนึ่งค่ะหวานน้อย
หวานน้อยเหมือนกันนะคะ ไม่เป็นไรเอามาให้ อร่อย
ใช่
ที่ใดก็ได้ครับ
คนอย่างเรา
ต้องซื้อทุกงาน <laughs> ไม่ใช่อะไรนะจะไม่ให้เอาถุงพลาสติกขึ้น
พอยัง พอยัง พอยัง
เอาเราพอหรือยังอ่ะ
น่าจะต้องพอแล้ว
เหมือนไม่ชอบเลยดูดิปะ
กิน restaurant 12 ดำน้ำเริ่มบ่ายบ่ายครึ่งนะครับ จองดำน้ำประมาณเที่ยงนะครับที่โรงอาหารนะ
แบบใหม่แบบสับนะคะ มีชานชาลา ดีนะเราจะได้ไม่ต้องเดินลุยน้ำ
ครับ ครับ ครับเข้าด้านในก่อนเลย
ไปพี่แจ๊ค
ผมรบกวนหมิวแล้วกันให้เขาออก
เพราะว่าเรายังไม่ได้ไอ้นี่เต็งเลย
อืมใช่ใช่ ดูเต็นท์ก่อน ตอนนี้บิวตอนนี้เต็นท์แอร์มันมีเยอะขึ้น เห็นปะ เออแต่เต็นท์อุทยานก็ใหญ่อยู่นะ เราได้เบอร์13นะคะ นี่เป็นห้องน้ำหญิงชาย เต็นท์แถวหน้าเต็มหมดแล้วครับผม เราจะได้แถวอุ้ยแถวสองแต่ว่ามันเป็นโซนที่แบบเปิดมาแล้วเห็นพอดี โอเคค่ะ
13
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล
ได้อยู่บิว ถึงจะไม่ใช่แบบแถวหน้าแต่ว่า เปิดมาก็ เห็นทะเลอยู่ อาจจะเห็น เขาตากผ้านิดหน่อย ถือว่าเป็นงานศิลปะแล้วกัน เช่าอุปกรณ์ถูกมากหมอน10 บาท แล้วก็แผ่นรองปู20เมื่อกี้ ต่อคืนนะ ไม่แพงอ่ะ ตัวสลัดตีนก่อน เต็นท์กว้างมากอะนอนได้ประมาณ4-5 คน มาไปเอากระเป๋ากัน
หยิบ ถุงกระสอบให้หน่อยเดี๋ยวจะเปลี่ยนรองเท้าแตะ
ทริปนี้เรามานอนเต็นท์อุทยานกันนะคะ วิวก็คือ ราวตากผ้า อ่ะอย่าไปว่าเขาเพราะเราก็จะตากเหมือนกัน
ขอหน่อย
โอ้ย สวยจังเลย เดี๋ยวเรามี mission ต่อไปนะคะทำราวตากผ้า เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว
อืมแต่ทำไม่เป็นนะ
เดี๋ยวหา location ก่อนว่าจะทำตรงไหนได้บ้าง ทำตรงไหนได้วะ น่าจะทำเนี่ย ระหว่างของเราเนี่ยได้อยู่
อืม
แล้วไปไหนอะโยงไปไหนอะ อันถ้าตรงเนี้ยก็คือเดี๋ยวเสาเต็นท์จะแบบ
ตัดออกไหมอันเนี้ยมันเปื่อยแล้ว
เอน ก็ได้ เออ คิดว่าจะแน่นไหม รอมาผ้ามาตาก <laughs> ทำไมอ่ะ
อ๋อมันเป็นที่แขวนแต่แขวนไง
อ๋อมันไอ้นี่ได้ มันเต็บได้ใช่ไหม เออเลิศว่ะ
อืม
ว้าว
<laughs>
ไม่ มันแค่ล็อกไม่ให้ปิว แต่เวลาตัวตากตัวก็ตากปกตินั่นแหละ ดีมากเลยค่ะผ้าขนหนูอันเนี้ย บางด้วยแล้วก็ซับน้ำเหมาะสำหรับคนที่ชอบไปแคมป์อะไรอย่างงี้เนาะ ไม่ต้องพกของเยอะ ผ้าขนหนูมันจะหนาไง แต่เนี้ยบาง นี่ต้องให้เครดิตคนนี้เขาไปหามา สรรหาชอบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราเตรียมมาเองนะคะ ไม่ใช่ของอุทยานให้นะ
มันไม่มีแบบเป็นแม่เหล็กหรอ
เออไม่เป็นไร ห้อยไว้นั่นแหละก็พอแล้ว เออ ว่าเขาเตรียมมาขนาดนี้เลย ตายแล้ว เอาไหนละไม่เห็นติดเลยครับผม
ปิดสวิตช์อยู่
เอาเหรอไหนสวิตช์อยู่ตรงไหน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ โวยวายไว้ก่อนละกูอะ นี่ อะไรมึงกลางคืนนี้ ช่ำ
มันปรับสว่างได้อยู่
เออรู้แล้วอันเนี้ย โจใหญ่ <laughs> เหี้ย
ปิดเปลือง
ต้องนับด้วยเหรอ หรือว่าตรงนู้นวะตัวที่เขาไปดำน้ำตรงใต้ต้นโกงกางใช่ตรงนู้นหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเราลองไปดูเดินไปตอนน้ำมันลง ไปดูนีโม่ไงจำได้ปะ พอแล้วมั้งคะ